สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
กกพ.ประกาศลดค่าไฟฟ้ามีผลตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับนายคมกฤษ ตันตระวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานในฐานะโฆษกกกพ.ได้เปิดเผยนะครับว่าครม.มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนในการปรับลดอัตราค่าไฟฟ้าที่ประกาศเรียกเก็บกับผู้ใช้ไฟฟ้ารอบเดือนกันยายนถึงธันวาคมในอัตรา สี่จุดสี่ห้า บาทต่อหน่วยลงเหลือในอัตรา สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยทั้งนี้นะครับสำนักงานกกพ.อยู่ระหว่างดำเนินการส่งหนังสือแจ้งการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายเพื่อประกาศค่า เอฟ ที ใหม่ในรอบเดือนกันยายนถึงธันวาคมโดยผู้ใช้ไฟฟ้าที่จ่ายค่าไฟฟ้านะครับในรอบเดือนกันยายนไปแล้วจะได้รับการหักค่าส่วนลดค่าไฟฟ้าดังกล่าวในรอบบิลเดือนตุลาคมต่อไปห้ามเด็กกรี๊ดหรือวิ่งเล่นในคอกกระต่ายฝ่าฝืนเชิญออกทันทีเพจ เฟซบุ๊ก บุโคลิกเขาใหญ่ร้านคาเฟ่ชื่อดังย่านเขาใหญ่ได้โพสต์ข้อความประกาศนะครับหลังลูกค้าเข้าใช้บริการให้อาหารในคอกกระต่ายแล้วเกิดกลัวจนกรี๊ดเสียงดังนะครับแถมยังวิ่งไปเหยียบขากระต่ายจนหักอีกนะครับทำให้ทางร้านนะครับได้ตั้งกฎในการเข้าใช้บริการโดยติดป้ายไว้ที่ประตูนะครับทางคอกกระต่ายว่าลูกค้าเด็กห้ามกรี๊ดห้ามวิ่งในนี้ฝ่าฝืนเชิญออกทันทีถ้ากลัวแนะนำว่าไม่ต้องเข้าพร้อมระบุนะครับแคปชั่นว่ารักเด็กขนาดไหนคิดดูห้ามกรี๊ดกลัวเด็กเจ็บคอห้ามวิ่งกลัวน้องเมื่อยขา ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับได้ถูกแชร์ออกไปผู้คนบางส่วนนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับทางร้านขณะที่ส่วนใหญ่นะครับก็เข้าใจธรรมชาติของกระต่ายว่าไม่ชอบเสียงดังและอาจจะทำให้ตกใจจนส่งผลให้กระต่ายช็อกหรืออาจเกิดอันตรายขึ้นได้แฉแหลกผอ.กองคลังขับรถไฟฟ้ามาชาร์จไฟหลวงจากกรณีเพจ เฟซบุ๊ก ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าผอ.คลังขับรถ อี วี แต่มาชาร์จไฟหลวงทุกวันล่าสุดนะครับพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบเบื้องต้นนะครับพบว่ามีการติดตั้งสถานีชาร์จ อี วี จริงโดยจากการตรวจสอบบุคคลดังกล่าวพบว่าไม่ได้ขออนุญาตติดตั้งอย่างเป็นทางการซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการแก้ไข โดยให้ติดตั้งสถานีชาร์จและแยกมิเตอร์ไฟฟ้าให้เป็นระบบระเบียบเพื่อจัดเก็บค่าบริการให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต่อไป พร้อมกับยืนยันกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าไม่มีนโยบายบริการให้เฉพาะคนหนึ่งคนใดและขอขอบคุณเพจออนไลน์ที่ได้แจ้งเบาะแสให้กับหน่วยงานรับทราบปล่อยดาวเทียม ที ออส สอง ขึ้นสู่วงโคจร เจ็ด ตุลาคมนี้เพจ Facebook กิสดาสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศได้โพสต์ข้อความเชิญชวนทุกคนมาร่วมชมการปล่อยจรวดในวันพรุ่งนี้โดยระบุว่าพรุ่งนี้เช้าแล้วที่น้องดาวเทียม ที ออส สอง จะขึ้นสู่วงโคจรไปปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศไทยและเพื่อโลกในภารกิจต่างๆโดยจะนำส่งในเช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคมเวลา แปดโมงสามสิบหกนาทีจากท่าอากาศยานยุโรปเฟรนช์เกียนาในทวีปอเมริกาใต้ซึ่งตอนนี้การติดตั้งจรวดนำส่งสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโดยสามารถติดตามรับชมได้ทาง live stream ทาง จีสด้า YouTube และ จีสด้า Facebook Page ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับจนถึง เก้าโมงครึ่ง หรือสามารถติดตามทางช่องสื่ออื่นๆหนุ่มเมานั่งปรับทุกข์กับจระเข้ลูบหัวพร้อมเรียกแม่ เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัฐคุชราตทางตะวันตกของอินเดียหลังชายคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในสภาพมึนเมาได้ลงไปนั่งคุยกับจระเข้นะครับพร้อมกับเรียกมันนะครับว่าแม่แถมยังเข้าไปในระยะประชิดและลูบตามลำตัวในขณะที่ผู้คนที่เห็นนะครับต่างก็พยายามโน้มน้าวเขานะครับให้อยู่ห่างจากจระเข้เพราะความหวาดกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้น แต่เขานะครับก็ยังปฏิเสธที่จะเดินออกมาโอ้เมาอะครับทั้งนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของชายคนดังกล่าวนะครับที่เจ้าจระเข้มันรู้สึกไม่ปลอดภัยและก็เลือกที่จะกลับลงไปในแม่น้ำด้วยตัวเองเลยไม่เกิดเหตุการณ์อันตรายขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากคลิปวิดีโอได้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์นะครับชาวเน็ตที่เข้ามาดูส่วนใหญ่ต่างก็รู้สึกหวาดกลัวและก็รู้สึกลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวมันก็น่าระทึกครับทำลายสถิติโลกยายวัยหนึ่งร้อยสี่ปีกระโดดร่มด้วยความสูง สี่พันหนึ่งร้อย เมตร สำนักข่าวต่างประเทศนะครับรายงานว่าคุณยายโดโรธีฮอฟเนอร์วัยหนึ่งร้อยสี่ปีจากรัฐโดโรธีได้ท้ามฤตยูนะครับด้วยการกระโดดร่มลงมาจากเครื่องบินที่มีความสูงกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ฟุต เหนือระดับพื้นดินโดยคุณยายนะครับสามารถล่อนลงสู่พื้นดินได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางเสียงปรบมือนะครับจากผู้คนจำนวนมากนะครับที่มาชมการกระโดดร่มของคุณยาย อีกทั้งคุณยายนะครับยังกล่าวอีกนะครับว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆที่ได้มองเห็นโลกที่อยู่ด้านล่างตัวคุณ เมื่อคุณรู้สึกดีคุณก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกกลัวนะ แต่ถ้าคุณรู้สึกดีก็ทำเลย และคุณยายโดโรธีนะครับ ที่จะอายุ หนึ่งร้อยห้า ปีในเดือนธันวาคมในปีนี้ ก็กำลังรอการรับรองจากบันทึกสถิติโลกจาก Guinness Book อยู่นะครับผม ญี่ปุ่นปล่อยน้ำบำบัดจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์รอบสอง โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะของประเทศญี่ปุ่น ได้ทำการปล่อยน้ำปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีนะครับ ที่ผ่านการบำบัดแล้วลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิก เป็นรอบที่สอง ในวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยบริษัทเทปโก้ บริษัทที่เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้ระบุนะครับว่าการปล่อยน้ำเริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบโมงแปดนาทีตามเวลาในญี่ปุ่น หรือ แปดโมงสิบแปดนาทีตามเวลาในประเทศไทย คาดว่าในรอบที่สองนี้จะมีน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วราว สี่พันแปดร้อย ตัน จากปริมาณน้ำทั้งหมด หนึ่งจุดสามสี่ ล้านตัน โดยบริษัทเทปโก้นะครับยืนยันว่าน้ำเสียดังกล่าวนั้นได้ผ่านการกรองสารประกอบกัมมันตภาพรังสีทั้งหมดออกแล้ว เหลือเพียงลิเธียม ซึ่งเป็นไอโซโทปที่อยู่ในระดับที่ปลอดภัย และยังได้รับการยืนยันจากทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ ว่าเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกอีกด้วย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand